สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะจะมาตอบคำถามที่หลาย ๆ ท่านถามกันเข้ามานะคะว่า ผ่าฟันคุดเจ็บไหมแล้วจะต้องดูแลตัวเองยังไงหลังจากที่ผ่าฟันคุดไปแล้วนะคะ ถามว่าเจ็บไหมจริง ๆ แล้วตอนที่ผ่าเราจะยังไม่รู้สึกนะคะ เนื่องจากว่าคุณหมอฉีดยาชาให้นะคะ แต่หลังจากที่ผ่าไปแล้วประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็อาจจะมีความรู้สึกเจ็บบ้างนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะขึ้นอยู่กับว่าเคสเราเป็นเคสยากหรือว่าเคสง่าย ถ้าเคสง่ายก็อาจจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเคสยากใช้เวลานานก็อาจจะเจ็บนิดนึงนะคะค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราผ่าฟันคุดไปแล้ว เราจะต้องดูแลตัวเองยังไงหนึ่งเลยนะคะ เราจะต้องกัดผ้าก๊อซให้แน่นประมาณ 1 ชั่วโมง มีเลือดมีน้ำลายต้องกลืนลงคอนะคะ ห้ามบ้วนทิ้งนะคะ 2 เราจะต้องงดอาหารเผ็ดจัดร้อนจัดบุหรี่แอลกอฮอล์และยกของหนักออกกำลังกายนะคะ 3 เราจะต้องงดการพูดคุยหรือใช้โทรศัพท์นะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราพูดคุยอะค่ะ มันจะทำให้ผ้าก๊อซที่เรากัดไว้ขยับนะคะ ซึ่งจะทำให้เลือดหยุดไหลช้านะคะ 4 เราจะต้องแปรงฟันให้สะอาดนะคะ แปรงฟันได้ตามปกติหลีกเลี่ยงบริเวณที่เป็นแผลนะคะ ใช้น้ำยาบ้วนปากได้ไหมใช้ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นหลังจากนั้น 1-2 วันนะคะ แล้วก็น้ำยาบ้วนปากต้องไม่ผสมแอลกอฮอล์ไม่มีรสเผ็ดร้อนนะคะค่ะ 5 ประคบอุ่นประคบเย็นและทานยาตามที่ทันตแพทย์แนะนำนะคะว่าคนไหนที่ยังมีฟันคุดอยู่นะคะ ยังไม่ได้เอาออกสามารถมาทำการนัดหมายได้ที่ LDC นะคะ LDC ของเราเป็นทันตแพทย์เฉพาะทางนะคะ นัดได้ที่ LDC ทุกสาขานะคะ ทั่วประเทศเลยนะ